นี่คือ Free Fire
ไอ้ยอเจะคนเกต ไอ้เหี้ยแกมาเตอร์แกมาเตอร์
พันพัตเตอร์
ไอ้เหี้ยเจอแกมาเตอร์
นึกว่าพันพัตเตอร์ พันพัตเตอร์อยู่แล้วผ่อน
เตอร์ไม่ได้เล่นไง เขามองไม่เห็นอ่ะ
พันพัตเตอร์ขี้เกียจเล่น
มันเล่นไม่เป็นไง
เล่นไม่เป็นอย่างเล่น
มันอยู่ไหนวะ
ขนมปังขอบเฉยๆไม่รู้ เอาแต่ขอบ อืม กิน
อีฟีฟแม่งมาดูคลิปกูด้วย
ไม่กินอาหารแล้วจะโตได้ไง
ไอ้เหี้ยไม่ฆ่าโอ้ยเหี้ยไม่ยิงกูวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยของแท้
จบคลิป
เฮ้ยมึงอย่า หนึ่งนาทีเอง
อดัมดูด้วยนะคนโทรมาหรือว่าอะไรรับด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาตัดสายไปนะ
อย่าเองรู้นะเขาจะใช้ปืนนี้นะ
จะสองนาที แต่บอกห้าตาสองนาที
มันเพิ่งสองเอ้ยไอ้กันหัวกันหัว
ตัวฟรีไฟ
ก็ปกติก็ปกติมัน
หนึ่งต่อหนึ่ง
เขาจำได้ว่ามันเกิน
อดัมเก็บการ์ดทอง ใส่ห่อให้เรียบร้อย
แป๊บนึงอัดคลิปอยู่
เขาจำไม่ได้ว่ามันสองนาที อันนี้เสียงปะ
มีดิ ทำไมอ่ะ
เอา ห้าตาเกินสองนาที
เกินสองนาทีแล้วเนี่ย สองนาทีเพิ่งได้แค่สองตาย
สามแล้วจ้า
เพิ่ง สาม รอบที่สี่
รับสี่ เอ้า ป้าคือมันแอบเล็ง
รอบ final
เฮียยิงหัวแรกเอง
รอบ final
ยิงหัวหนึ่งเองอะ
แต่แล้ว กูบอกว่าอยากพึ่งโทรศัพท์เปลี่ยน สามนาทีแล้วนะ แอบซุ่มแน่เลย
ยังไม่หัวปืนนี้มันเลือกปืนกาก เขาแล้วเขาเคยยิงหัวปืนนี้ด้วย เพราะว่ามัน
รอบที่หก เกินแล้วปะเนี่ย
หัวแตก
เองจะงัดอีกกี่นาที
เอ้ย ขอเลี้ยวนะ
โอเคจบคลิปครับ
ยังไม่
ไป
แค่นี้
จบ
ละหมาดวันศุกร์